ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำ
สำเร็จ แกต้องประหลาดใจแน่ ว่าแกเขียนจดหมายฉบับนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ นางมินพยู
พี่สยะ พี่สยะ เกิดอะไรขึ้นหรือพี่สยะ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่มีเสียงสัญญาณเรียกรวมพล
ขออย่าให้มีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับพิญญาวดีเลย จับมัน
ที่นี่มีแต่ความอัปยศอดสู ข้ามิอาจอยู่ในราชสำนัก ข้าควรทำอย่างไร หมายความว่ายังไงมินพยู
จดหมายนี่เล่าเป็นของท่านใช่หรือไม่
มันคือจดหมายรักของผมกับเจ้าหญิงมินพยู
ทำไมเจ้าถึงทำแบบนี้
ทหารถอดเครื่องยศมินพยุเอาตัวไปแห่ประจาน นำตัวไปให้ราชมังสำเร็จโทษ
ได้โปรดนะเพคะ โปรดเมตตาเสด็จพี่มินพยูด้วยนะเพคะ
บอกให้เอาตัวออกไป
หม่อมฉันไม่ได้ทำ หม่อมฉันไม่เคยขบคิดกับฝรั่ง ความรักอยู่ไหน เห็นบ้างไหมคืนวันเก่าๆยังเหลือหรือเปล่าเธอยังมีให้ฉันอยู่ไหม เป็นแค่คน อยู่ด้วยกันแค่วันวันตั้งแต่เมื่อไร ให้ความเหงา รุมทำร้ายฉันจมน้ำตา ห่างเหินแค่ไหน รู้บ้างไหมยิ่งนานยิ่งห่าง ในห้องไม่กว้างแต่เธอไกลไปจนสุดฟ้า ความอดทน มีไม่พอ รับมือต่ออาการเฉยชา กลายเป็นเพียงคนแปลกหน้าที่จับมือกัน แม้วัน เธอยังไม่ได้ทิ้ง แต่ความจริงคล้ายอย่างนั้น ต่างกัน แค่ตัวเธอยังไม่ไป เจ็บตรงนี้ ที่หัวใจใกล้จะขาดแล้วเธอหาไม่เจอ คนรักคนเดิมอยู่ไหน เจ็บตรงนี้ ที่สายตาเห็นว่าอยู่ไม่ไกล โลกกลับมืดมนเหมือนมีใครคนหนึ่งตาย ทั้งที่ใกล้กัน เจ็บตรงนี้ ที่หัวใจ ใกล้จะขาดแล้วเธอ หาไม่เจอ คนรักคนเดิมอยู่ไหน เจ็บตรงนี้ ที่สายตาเห็นว่าอยู่ไม่ไกล รักกลับว่างเปล่าเหมือนเราได้ตายจากไป ทั้งที่ใกล้กัน ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวหรือยำชั่วช้าเพียงใด